เจ้าสีขาววิ่งเข้าหาหญิงสาวอย่างคุ้นเคย มันคลอเคลียหางกระดิกด้วยความดีใจ อีกตัวที่ใหญ่กว่าวิ่งเข้ามาสมทบร่วมเล่นด้วย เสร็จสิ้นจากสุนัข เธอเดินสำรวจกรงแมว หยอกล้อกับเจ้าเหมียวขนฟูที่นอนเอกเขนกอยู่ในนั้น ทาฮิราเรซายรักสัตว์ และยิ่งรักงานที่ทำเข้าไปอีกขั้น เมื่อสิ่งที่รักกลายมาเป็นอาชีพได้ คลินิกสัตว์ขนาดเล็กในกรุงคาบูแห่งนี้ มีสัตวแพทย์ทั้งชายและหญิง ทาฮิราคือหนึ่งในนั้น ทั้งหมดทำงานร่วมกันเพื่อช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่กำลังป่วย แต่ขณะนี้อาชีพการงานของทาฮิรากำลังสั่นคลอน เมื่อตาลีบันผงาดขึ้นอีกครั้ง อัฟกานิสถานเผชิญกับการต่อสู้ระหว่างกลุ่มตาลีบันและกองกำลังอัฟกันมานานหลายเดือนแล้ว นับตั้งแต่กระบวนการถอนทหารต่างชาติและทหารสหรัฐอเมริกาเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมา ยิ่งเวลาผ่านไป ตาลีบันก็ยิ่งรุกคืบยึดเมืองต่างๆเพิ่ม ความสำเร็จสูงสุดคือเมื่อวันอาทิตย์ที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมา เมื่อพวกเขาบุกกรุงคาบู เมืองหลวง ภาพของสมาชิกกลุ่มตาลีบันในทำเนียบประธานาธิบดี และภาพของประชาชนที่พากันอพยพหนีออกนอกประเทศ ปรากฏเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลก สำหรับชาวอัฟกัน การมาถึงของตาลีบันสร้างความหวาดกลัว และสำหรับทาฮิรา นี่อาจหมายถึงจุดจบของหน้าที่การงานที่เธอรัก
ترس اصلی و عمده‌ای که من از آمدن طالبا دارم این است که مرا دیگه اجازه کار ندن و این بر من واقعا سخت هم خواهد شد. چرا؟ چون من واقعا رشته من دوست دارم، کار من خیلی علاقه‌مندش هستم و زمانی که پوهنتون خلاص کردم با خودم عهد کردم که باید در این زمینه کار کنم، چون همه می‌فهمن که veterinary یک مسلکی است که نظر به یکی خیلی سخت است و خیلی هم کم هست در Afghanistan و اما قدر که کم هست نیاز زیاد است، پس من باید در این زمینه کار کنم.
ความหวาดหวั่นของทาฮิราคือสิ่งที่ชาวอัฟกันจำนวนมากรู้สึก ภายใต้กฎหมายอิสลามและแนวคิดอนุรักษ์นิยมอันเข้มงวด การผงาดขึ้นของกลุ่มตาลีบัน อาจนำไปสู่การก้าวถอยหลังของสิทธิและเสรีภาพของผู้หญิงในประเทศนี้ นับเป็นฝันร้ายของบรรดาคนรุ่นใหม่ เพราะตลอด2 ทศวรรษที่ผ่านมา สังคมอัฟกันก้าวหน้าไปมาก
اگر طالبا بیاید در کشور دوباره ما ترس همیزه داریم که پس همو دوران گذشته تکرار می‌شه و ما به این خاطر نمی‌خوایم که او دوران تکرار شه و تکرار هم شد ما از این وطن ترک می‌کنیم و می‌ریم.
100% 100% من مطمئنم که پس مثل سابق می‌شه، همون حکومت قبلی، یعنی پس همو زن‌ها می‌تونن داخل چادرهای بغره و جوان‌ها اصلا نمی‌تونن به زیبایی و به کارهایی که دوست دارن برسن.
ย้อนไปช่วงปี 1996-2001 ช่วงเวลาที่กลุ่มตาลีบันปกครองอัฟกานิสถาน สังคมถูกควบคุมเข้มงวดด้วยแนวคิดเคร่งศาสนาแบบสุดขั้ว วัฒนธรรมตะวันตกถูกห้าม ความบันเทิงถูกแบน ผู้ชายต้องใส่ชุดโต๊บไว้หนวดเครา ผู้หญิงต้องคลุมบูรกา ห้ามเปิดเผยเนื้อหนังในที่สาธารณะ ตามท้องถนนจะมีตำรวจศาสนาคอยตรวจตรา กฎที่ว่ายังครอบงำถึงสิทธิมนุษยชน ตาลีบันไม่อนุญาตให้ผู้หญิงที่มีอายุเกิน10 ขวบไปเรียนหนังสือ ไม่ให้ทำงาน จะออกไปไหนมาไหนต้องมีผู้ปกครองชายเดินทางไปด้วย และไม่อนุญาตให้พวกเธอเข้าถึงการรักษาพยาบาล เนื่องจากแพทย์ที่สัมผัสผู้ป่วยเป็นผู้ชาย นั่นทำให้ชีวิตของผู้หญิงอัฟกันเสมือนถูกจองจำในบ้าน ไม่มีสิทธิ์ เสียง หรือตัวตนในสังคม บทลงโทษของผู้ฝ่าฝืนมีตั้งแต่เฆี่ยนตีในที่สาธารณะ ตัดมือให้พิการ ไปจนถึงปาหินใส่จนเสียชีวิต และประหารชีวิตด้วยวิธีต่างๆ หนึ่งในชาวอัฟกันที่เคยใช้ชีวิตภายใต้การปกครองของกลุ่มตาลีบัน หวนนึกถึงความทรงจำวัยเด็ก เธอจำได้ว่าเคยเห็นมือมนุษย์ถูกตัดทิ้งตามที่ต่างๆ ส่วนอีกรายยังจำภาพตาลีบันทุบตีผู้หญิงได้อย่างแจ่มแจ้ง
ساتری کودکانه بود که برنج روغن یارا می‌گرفتیم و اونجا می‌رفتیم برای ساتری. همیشه که می‌رفتیم حتما یک پنجه یا یک دست اونجا افتیده بود و ما در اولا متوجه نمی‌شدم، بعدا متوجه شدم که خب یک پنجه انسان است، دست انسان است. با مادرم دویده دویده آمدم، گفتم مادر مادر، من در کوچه یک دست دیدم، دست قطع شدگی همراه پنجه. مادرم گفت دیگه اونجا نری ساتری کردن.
And the Taliban time, we have a very bad memory. We have any time when we remember their behavior, their how they could control or rule the country. It was horrible. It was really horrible. They were beating the women. The women were not allowed to go out of their home.
Taliban are imposing severe restrictions
นานาชาติออกมาแสดงความกังวลต่อการผงาดขึ้นสู่อำนาจของตาลีบัน
I appeal to the Security Council
ในวัน ที่กรุงคาบูถูกยึด
and the international community as a whole
อันโตนิโอ กู เตเรส เลขาธิการองค์การสหประชาชาติ
to stand together, work together, and act together,
ออกมา เรียกร้องให้ตาลิบันยับยั้งชั่งใจ และคำนึง
and use all tools at its disposal to suppress the global terrorist threat in Afghanistan.
ถึงสิทธิมนุษยชน โดยเฉพาะสิทธิของผู้หญิงชาวอัฟกัน ตาลีบันเคยให้คำมั่นว่าการกลับมารอบนี้ไม่เหมือนเดิม ผู้หญิงสามารถออกจากบ้านเพียงลำพังได้ ตลอดจนเข้าเรียนและทำงานได้ ขอเพียงอย่างเดียวคือต้องคลุมฮิญาบไว้ตลอด แต่ผู้คนเชื่อคำสัญญาของตาลีบันหรือไม่ พิจารณาได้จากคลื่นมหาชนที่พากันหนีออกนอกประเทศ
می‌پذیرم طالب که طالب قبلی نباشه، طالب جدید باشه، طالب که با فکر و اندیشه نو بیای Afghanistan. ما او طالب می‌پذیرم و اما او طالب که در ذهن ما کابوس بد و خواب‌های شیرین کودکانه مرا به یک خاطرات تلخ مبدل ساخته هرگز نمی‌پذیرم.
และสำหรับทาฮิรา เธอเชื่อว่าตาลีบันไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพราะการกระทำสำคัญกว่าคำพูด และเมื่อพิจารณาจากการกระทำที่ผ่านมา วันนี้อนาคตของผู้หญิงอัฟกันกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย
من فکر می‌کنم که تغییر در ذهنیت آنها نیامده، چون همه ما دیدیم در طول این چندین سال انتحاری بوده، خشونت علیه زن بوده، فسادهایی که از هر طریق مربوط به طالبان می‌شده بوده و هیچ تغییری نیامده.
20 ปีแล้วที่ตาลีบันถูกสหรัฐอเมริกาโค่นลงจากอำนาจ อัฟกานิสถานมีรัฐบาลชุดใหม่ แต่ตลอด 20 ปีที่ผ่านมา พวกเขาไม่เคยจากไปอย่างแท้จริง ตาลีบันปรากฏโฉมผ่านความรุนแรงรายวัน ทั้งระเบิดรถยนต์ เหตุกราดยิง ไปจนถึงเผชิญหน้าโดยตรงกับกองทัพ ภาพการลงนามข้อตกลงระหว่างสหรัฐกับตาลีบัน สร้างความหวังว่าอัฟกานิสถานจะเข้าใกล้สันติภาพไปอีกขั้น แต่หลายเดือนผ่านไป ความสงบยังไม่เกิดขึ้น ที่ซ้ำร้ายคือ นอกจากไม่ก้าวหน้า ยังอาจถูกฉุดให้ถอยหลัง ที่นี่ผู้คนหวาดหวั่นทุกครั้งที่ก้าวเท้าออกจากบ้าน เพราะไม่อาจแน่ใจว่าจะได้กลับมาหรือไม่ วันนี้ฝันร้ายชัดเจนยิ่งกว่าครั้งไหนๆ ตาลีบันมีแผนการอย่างไรต่อ โลกกำลังจับตา และภาวนาให้พวกเขาทำตามสัญญา